โรงเรียนบ้านทองอินทร์ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลชัยราช อำเภอบางสะพานน้อย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขต 1 ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นางสุมาลีอมรแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทองอินทร์ พร้อมด้วยคณะครู 15 ท่าน พร้อมที่จะผลักดัน เติมเต็มให้ผู้เรียนทุกคนพัฒนาไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านทองอินทร์เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย และห้องเรียนที่เสริมสร้างการเรียนรู้ นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสริมทักษะเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะชีวิต การคิด ส่งเสริมความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม และพร้อมจะเป็นพลเมืองดีของสังคมต่อไป แนวทางการจัดการเรียนการสอน New Normal สร้างวิถีชีวิตใหม่ในโรงเรียนบ้านทองอินทร์ ด้วยมาตรการ วัด เว้น สวม สุข 1. วัดอุณหภูมิร่างกาย ผู้ที่เข้ามาในสถานศึกษาทุกคนต้องได้รับการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย เมื่อพบอุณหภูมิที่สูงเกินกว่าเกณฑ์ที่กำหนด จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าในสถานศึกษา 2. เว้นระยะห่างทางสังคม ต้องมีการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอย่างน้อย 1-2 เมตร รวมถึงการจัดระยะห่างของสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนดังนี้ กิจกรรมหน้าเสาธง จัดให้มีการทำกิจกรรมในสนามหญ้า กิจกรรมการเรียนการสอน จัดโต๊ะเก้าอี้ ห้องละ 20-25 ตัว การรับประทานอาหาร โรงเรียนจัดให้มีการเหลื่อมเวลาพักรับประทานอาหารกลางวัน เพื่อลดการแออัด 3. สวมใส่หน้ากากอนามัย ทุกคนที่เข้ามาในสถานศึกษาต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย หรือเฟซชิลด์ตลอดเวลาที่อยู่ในสถานศึกษา เพื่อป้องกันเชื้อโรคต่างๆเข้าสู่ร่างกาย 4. สุขอนามัย ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์อย่างน้อย 20 วินาที หมั่นทำความสะอาดทุกๆสถานที่ที่นักเรียนสัมผัส หรือมีการทำกิจกรรมร่วมกัน และหลีกเลี่ยงจุดเสี่ยง เช่น ราวบันได สนามเด็กเล่น ลูกบิดประตู การยืมอุปกรณ์การเรียน เป็นต้น New Normal วิถีชีวิตใหม่ในโรงเรียน เราจะร่วมกันก้าวผ่านวิกฤตไวรัสโควิด-19 นี้ไปด้วยกัน โรงเรียนบ้านทองอินทร์ขอดูแลนักเรียนอันเป็นที่รักด้วยความห่วงใย และขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่างปลอดภัย